สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่หัวข้อชื่อว่า สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในเวลานี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เขาอยากจะบอกนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณบ้างนะคะ กับคนที่คุณถามถึงนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจ วางลงเอาไว้ตรงนี้ บีอ่านตามหน้าไพ่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานในความสัมพันธ์น่ะเป็นอย่างไรกันบ้าง อืม ขึ้นมาใบแรกทำไมมันดูเศร้าๆจังเลยคะเนี่ย The Hermit นะ เป็นพลังงานของการนิ่งอ่ะ อ่า สี่เหรียญนะคะ พลังงานของคนราศีกัน พลังงานของคนธาตุดินนะคะ เจ็ดถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ หนึ่งดาบนะคะ ทะเลาะกันด้วยหรือเปล่า หรือมีอะไรขัดอกขัดใจกันไหมนะคะ มีการใช้คำพูดจาที่ไม่รักษาน้ำใจกันน่ะ แล้วก็มานึกเสียใจทีหลังอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งของคุณหรือว่าฝั่งของเขาก็ตามนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ Justice อ่า พลังงานของคนราศีตุล สิบเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน The Fool สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ สามดาบ พูดจาทำร้ายใจกันจริงๆนะคะ หน้าไพ่เนี่ย อ่า ตามมาด้วย The Chariot นะคะ หรือราศีกรกฎค่ะ อืม มีการใช้คำพูดจาที่ไม่ดีจริงๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ความสัมพันธ์น่ะยังเป็นคู่กันอยู่นะ ไม่ว่าในตอนนี้นะคะ คุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามเนาะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่น่ะ ถูกต้องชัดเจนนะคะ มั่นคงไปแล้ว ทุกคนรับรู้ว่าคุณทั้งสองคนนะคะเป็นอะไรกันนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายแล้วด้วยนะ เพราะว่ามันมีไพ่ Justice ขึ้นมาตรงนี้เนาะ แต่มันเหมือนกับว่านะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะ มันอาจจะ เก้า วัน สิบ วันนะคะ หรืออาจจะ เก้า สัปดาห์ สิบ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ค่ะ มันมีบางเรื่องแหละ ที่ทำให้คุณน่ะค่ะ มีประเด็นกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีการใช้คำพูดอะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขานะ คือไพ่อะค่ะ เขาก็ยังเล่าออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ จนทำให้มันเกิดสภาวะของสิบดาบ นั่นคือการเจ็บนะคะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ ทุกข์ทรมานกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อืม แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์น่ะหยุดนิ่งนะคะ ทำให้ไม่มีการพูดไม่มีการคุย ส่องกันไปก็ส่องกันมา ถ้าอยู่บ้านเดียวกันน่ะ ก็คือมองกันไปมองกันมาแล้วทำทุกอย่างแบบปกตินะคะ แต่ก็คือน่าจะแยกห้องนอน บีมองว่ามันเป็นแบบนั้นถ้าคุณอยู่บ้านเดียวกันไปแล้วอะนะ แต่ส่วนใครนะคะที่ อ่า ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะคะ แต่ก็มีสถานะแล้ว อะ เราเป็นแฟนกันคือรู้แล้วว่าเราเป็นอะไรกันแบบนี้เนาะ ก็หลังจากที่นะคะใช้คำพูดแรงๆใส่กันไปเนี่ย ก็เรียกว่าไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันอีกเลยนะคะ เหมือนกับไม่พร้อมที่จะคุยอะ กลัวคุยไปแล้วจะทะเลาะนะคะ กลัวคุยไปแล้วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกหรือเปล่า ก็เลยกลายเป็นความนิ่ง ก็เลยกลายเป็นความเงียบ ไม่รู้แหละว่าใครจะเงียบก่อนนะคะ แต่พอมีหนึ่งคนเงียบอะ อีกคนนึงก็เลยเงียบตามไปด้วยนะคะ แต่ก็ส่องกันอยู่ อืม ไม่ว่าจะส่องจากชีวิตจริงนะคะ หรือส่องผ่านโซเชียล หรือถามข่าวคราวจากครอบครัวนะคะ หรือว่าเพื่อนอะไรแบบนี้เนาะ คือมันได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยก็มีในเรื่องของครอบครัวเข้ามาด้วยนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งอะค่ะที่บีเห็นแล้วมันก็คือ ยังไงมันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่อะค่ะ นั่นคือสี่เหรียญนะคะ แล้วก็มีสี่ไม้เท้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ คือบีอะมองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนนะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็มาจากการที่ใจร้อนนะ ไม่ว่าความใจร้อนเนี่ยค่ะ จะเกิดขึ้นจากคุณหรือว่าเขาก็ตามแต่ความใจร้อนเนี้ย มันทำให้ไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าอธิบายอะไร ให้มันเข้าใจกันได้เลยนะคะ อ่า แล้วที่สำคัญนะคะ มันเหมือนกับอาจจะมีเรื่องของการงานนะคะ การเดินทางนะ การเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ที่มันเหมือนกับว่าอาจจะขอกันแล้วว่าไม่ให้ไป ไม่ให้ไปงานนี้ได้ไหม รับงานอื่นได้ไหม ตรงนี้มันไกลอะ ไม่อยากอยู่ไกลกันเลย อะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนมันเป็นปัญหาที่มัน มันเกิดขึ้นน่ะค่ะ ใน ในบ้านของคุณน่ะ ซึ่งคนที่ เอ่อ รู้สึกว่าคำขอของตัวเองอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วไม่อยากที่จะแบบ ให้มันไปเป็นแบบนั้น เพราะไม่ต้องการไกลกันใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะ แต่ว่าอีกคนนึงอะค่ะ นะ ที่เขาแบบเออรับงานไปแล้วอะนะคะ มันก็เหมือนกับเขาเองก็คือ จำเป็นนะคะ จำใจ จำยอม ปฏิเสธไม่ได้ หัวหน้าเลือกมาแล้ว อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ เหมือนกับคุยกันก็ไม่เข้าใจแบบเนี้ยนะคะอ่ะหน้าไพ่อะบีเห็นแบบนี้ แต่บีไม่ได้เห็นในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ เพราะว่า Justice ขึ้นมาก็ชัดเจนว่าทุกอย่างมันยังถูกต้องอยู่ สี่ไม้เท้าก็ชัดเจนค่ะว่าทุกอย่างบ้านหลังนี้ค่ะก็ยังคงเป็นบ้านที่สวยงามอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีเอ่อสิ่งที่สามที่เข้ามาทำให้มันแตกนะคะ แต่รอยร้าวอ่ะต้องบอกว่ามันมีรอยร้าวแหละ ก็มาจากอารมณ์ มาจากการพูดและคุยกันนะคะ ด้วย ด้วยการ การใช้คำพูดที่ทำร้ายใจ จนสุดท้ายก็เหมือนกับว่าก็ปล่อยปล่อยไปอะไรแบบนี้ค่ะ ต่างคนต่างก็คิดว่าอ่ะปล่อยไปเดี๋ยวมันก็คงดี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ แทนที่จะปรับความเข้าใจกัน แทนที่จะได้กลับมาคุยกันดีๆนะคะ แทนที่จะได้เตรียมตัวก่อนที่จะมีการเดินทางไกลอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็กลายเป็นสภาวะของความตึงเครียดนะคะ นี่คือบรรยากาศในความสัมพันธ์ที่บีเห็นนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในเวลานี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ใบแรกนะคะ เก้าเหรียญ จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็รู้นะคะว่า เก้าเหรียญสี่ดาบนะ เขารู้นะว่าคุณนะคะเก่งนะ คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ แม้ว่าในตอนนี้ทั้งคุณและเขานะคะจะมีความไกลกัน แต่ตัวของเขาเองก็อยากจะบอกกับคุณว่าเขาก็ไม่ได้สบายใจนะ เขาก็ไม่ได้ชอบนะกับสภาวะแบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากที่จะอยู่จะอยู่ใกล้ๆคุณนี่แหละนะคะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะไกลเลยนะคะ แล้วเขาเองก็อยากจะบอกกับคุณว่าคุณนะคะเป็นคนที่สำคัญหนึ่งเดียวในใจของเขา ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ในความเป็นเขานะ ขอให้คุณมั่นใจอะค่ะ ว่าต่อให้เราจะอยู่ไกลกันในตอนนี้นะคะ แต่ตัวของเขาเองก็จะไม่นอกลู่นอกทางนะคะ ด้วยความที่ราชินีถือเหรียญเนี่ยค่ะ ขึ้นมาการันตีแบบนี้เนี่ย ก็ชัดเจนค่ะว่านะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะ ให้คุณเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวในใจจริงๆนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อใจของเขานะ Judgment นะคะ แล้วเขาก็หวังว่านะคะ เมื่อทุกอย่างมันเสร็จสิ้น เมื่อเขาปิดจ็อบได้แล้วนะคะ เมื่อการเดินทางสิ้นสุดนะคะ เขาก็หวังว่าเราอะค่ะ จะกลับมารักกันเหมือนเดิม เราจะกลับมาเข้าอกเข้าใจกันเหมือนเดิม เราจะกลับมาหวานกันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับเขาเองอะก็แบบเหมือนภาวนาในใจอะค่ะว่าขอให้ทุกๆอย่างน่ะมันผ่านพ้นไปแบบเร็วๆได้ไหมแบบเนี้ยค่ะ เพราะเขาเองอะก็มีความรู้สึกว่า อืม เขารู้นะว่าเขาไม่สามารถนะคะทำในสิ่งที่คุณขอได้ เขารู้นะว่าเขาทำให้คุณกังวล เขารู้นะคะว่าเขาทำให้คุณเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจในเรื่องของเขานะ แต่ตัวของเขาเองก็อยากจะบอกกับคุณว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขานะคะ เขาจะดูแลตัวเองอย่างดี แล้วตัวของเขาเองนะคะ ก็จะพยายามนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะ เพื่อที่จะให้ทุกๆอย่างนะคะ มันสำเร็จนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นไปได้โดยไวนะคะ เพราะเขารู้ค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราในตอนนี้นะคะ แม้ว่าอ่าเราจะพูดคุยกันอะไรโดยที่เราไม่ถนอมน้ำใจกันน่ะ ซึ่งเขาก็อยากจะบอกว่าเขาขอโทษนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเขานะที่ใช้คำพูดจาที่ไม่ดีอะค่ะ เขาขอโทษ เพราะว่าวันนั้นเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับ ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายไงให้กับคุณเข้าใจนะคะ หรือถ้าเป็นฝั่งคุณที่คุณพูดนะคะ แล้วทำให้เขาเสียใจ เขาก็อยากจะอยากจะบอกคุณว่า เขาเข้าใจนะคะ ในสิ่งที่คุณพูด เขารู้ว่าคุณโกรธนะคะ เขารู้ว่าคุณไม่พอใจนะคะ แต่ตัวของเขาเองอ่ะก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธนะคะ งานของเขาได้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้โกรธนะคะ ในสิ่งที่คุณพูดนะ แต่เขาก็อยากจะให้คุณนะคะ ใจเย็นๆกับเขานะคะ ห้าถ้วย ย้ำเลยนะคะว่าเขาเสียใจนะ เขาเสียใจค่ะ แล้วเขาก็อยากที่จะให้ความสุขอะค่ะ ในความสัมพันธ์น่ะกลับมาโดยเร็วนะคะ เพราะตัวของเขาเองอะค่ะ ในตอนนี้หลังจากที่มันมีการห่างๆกันใช่ไหมคะ เขาก็รู้สึกว่ามันอึดอัด เขาก็อึดอัด เขาก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆค่ะ แต่เขาก็คือแบบอยากบอกคุณว่าเขาส่องคุณอยู่นะ เขามองดูคุณอยู่นะ เขาเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็อยากที่จะกลับมาหาคุณเร็วๆจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะ เขาก็อยากที่จะให้คุณนะคะใจเย็นกับเขานะคะ แล้วก็หวังว่าคุณเนี่ยค่ะจะยกโทษให้กับเขานะคะ ที่เขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำตามคำขอนะคะ ที่คุณได้ขอเขานะตอนนี้นะเขาทำงานหนักมากนะคะ เขารับผิดชอบอะไรเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าในวันนั้นน่ะนะคะ ในวันที่เขาแบบต้องมีการเดินทางเนี่ย แล้วเราแบบยังงอนกันอยู่ เรายัง อืม ไม่แม้แต่รอยยิ้มอะนะคะ ในการส่งขึ้นรถหรือว่าแบบขับรถออกจากบ้านนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเสียงคุณนะคะ ในการบอกลาเขาในวันนั้น หรือว่าไม่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณนะคะ ที่เป็นการแบบเป็นกำลังใจให้กับเขาเนาะ อะ ถึงแม้ว่าโมเมนต์เนี้ยนะคะ ในวันนั้นนะคะ มันจะไม่ได้มี แต่เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาเนี่ยก็ไปทำงานเนี่ยนะ ก็ไปแต่ตัวแหละนะคะ แต่ว่าใจของเขาเนี่ยค่ะ ก็อยู่ที่คุณนะ เพราะว่าแปดถ้วยใบเนี้ย บีก็ย้ำเลยนะคะว่าสิ่งที่เขาย้ำมาเนี่ย มันคือการที่ตัวของเขาเองก็ไม่ได้อยากจะไปนะคะ ก็ไม่ได้อยากที่จะห่าง แต่ด้วยภาระหน้าที่อ่ะ มันก็วางไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบย้ำมาในไพ่หลายๆใบมากๆเลยนะคะว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวของเขา ขอให้คุณเข้าใจในความเป็นเขานะคะ เพราะไม่มีใครอะค่ะ เข้าใจเขาอะค่ะ ได้ดีกว่าคุณแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ เห็นความเป็นตัวตนของเขานะคะได้มากกว่าคนอื่นนะคะแล้วตัวของเขาเองนะคะก็จะพยายามนะคะที่จะดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ทำทุกอย่างนะคะให้ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งตอนนี้ตัวของเขาน่ะก็ใช้เวลานะคะ ทั้งหมดที่เขามีอะค่ะเพื่อทุ่มเทนะคะให้กับเรื่องของการงานที่เขาได้รับมอบหมายนะ พอไพ่น่ะเขาออกมาแบบนี้นะคะเห็นไหมสิบไม้แล้วก็หกไม้เนี่ยมันเหมือนกับเขาพยายามทำงานหนักมากๆนะคะคือปกติอะค่ะวันหนึ่งน่ะ เราอะค่ะจะทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหมแต่เขาเนี่ยเหมือนควบเวลาเลยนะคะคือเขาต้องการให้มันเสร็จเร็วๆนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยบีบอกเลยนะว่าเขาพักผ่อนน้อยนะคะเขาพักผ่อนน้อยนะแล้วก็ค่อนข้างเนี่ยค่ะมีความกดดันด้วยนะคะพอดูแล้วเนี่ยงานที่เขาต้องรับผิดชอบอะค่ะมันก็เป็นงานใหญ่นะ เป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นงานที่ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางจริงๆอะค่ะซึ่งตัวของเขาเองอะนะคะก็เป็นคนที่มีความสามารถตรงนี้แล้วก็ได้รับความไว้วางใจนะคะ เขาอึดอัดนะ เขา ไม่มีความสุขจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่เขาอยากจะย้ำเลยก็คือว่าขอให้คุณเข้าใจในความเป็นเขา เพราะคุณน่ะรู้จักเขาดีที่สุดแล้วนะคะเขาไม่เจ้าชู้เขาไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้มีใครนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะขัดใจคุณจริงๆนี่เป็นสิ่งที่เขาย้ำเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณต้องเป็นกำลังใจให้กับเขานะอ่าเนี่ยแล้วเขาก็หวังว่าเมื่อทุกอย่างนะคะมันสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย ระหว่างเราอะค่ะมันจะกลับมาแล้วเป็นความหวังของกันและกันนะคะกลับมาเป็นความมั่นคงนะอืมไพ่ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ The Star นะคะกับหนึ่งไม้เนี่ย มัน มันเป็นพลังงานที่ไพ่ก็ย้ำเลยว่าตัวของเขาเองก็อยากจะบอกคุณเลยนะคะว่ายังไงเขาก็มั่นคงกับคุณยังไงเขาก็อยากที่จะอยู่ข้างๆคุณนี่แหละเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะแม้ว่าในตอนนี้เราจะยังไม่พร้อมที่จะพูดจะคุยกันแต่เขาก็หวังว่าเมื่อเขากลับมานะคะเรื่องราวระหว่างเราอะมันจะคลี่คลายนะคะหวังว่ากลับมาแล้วเราจะเป็นความอบอุ่นของกันและกันนะสามเหรียญนะคะ อันนี้ราชาถือถ้วยนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายนะอ่ะ The Empress นะคะ อืมเขารู้นะคะว่าเขาอะดูแลคุณไม่ดีเขารู้ค่ะว่าเขาทำให้คุณเสียใจนะคะเขารู้ว่าเขาทำให้คุณอึดอัด แต่ ตัวของเขาเองนะคะก็จะพยายามค่ะที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันกลับเข้าสู่สภาวะปกติให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะ คุณเป็นคนที่เขารักอะคุณเป็นคนที่เขาผูกพันนะคะ พอหน้าไพ่นี่นะบีบอกเลยนะว่าไม่มีไพ่ใบไหนเลยนะคะที่ ที่เป็นไพ่ที่คิดลบกับคุณอะไม่มีเลย มีแต่ไพ่ที่เขาบอกว่าเออเขาผิดนะ เขาเสียใจนะคะ เขารู้ว่าการที่เขาทำแบบนี้เนี่ย มันทำให้คุณอะผิดหวังหรือว่าทำให้คุณอึดอัดอะนะคะ แต่ว่าตัวของเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดการปัญหานี้ยังไงในณวันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะเดี๋ยวขอจัดการทุกอย่างเรื่องของการงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อน แล้วเขาก็จะกลับมานะคะ เคลียร์ ใจกับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะบอกคุณนะ อ่ะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ อืม คุณ คุณดูหน้าไพ่สิ คือบีอะ เห็นไพ่นะ แล้วเราแบบว่า เทียบกับไพ่ที่เราเปิดมาก่อนหน้านี้น่ะ มันมีแต่งาน งาน งานนะคะ passion อ่ะ การ ออกจากกันในวันนั้น การเดินทางในวันนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงในวันนั้นเนี่ย ไพ่ก็ขึ้นมาขนาบข้างในการเปลี่ยนแปลงเลยนะ คือเขาอะนะคะ ได้รับเลือกจริงๆนะคะ เขาได้รับความไว้วางใจ เพราะว่ามันเป็นงานเฉพาะทางจริงๆอะค่ะ ถ้าดูตรงนี้แล้วเนี่ย บีบอกได้เลยว่าตัวของเขาเองอะนะคะ ก็พยายามจริงๆค่ะ ที่จะทำให้ทุกๆอย่างอะมันสำเร็จแล้วผ่านไปได้แบบรวดเร็วที่สุดอะ เพราะเขาเองอะค่ะ ก็เหมือนกับ ก็อยากที่จะให้คุณรักเขานะคะ เข้าใจกันนะคะ อยากให้เราแบบใจเย็นๆในการคุยกันนะคะ ไม่อยากให้เราต้องมาร้อนใส่กัน ไม่อยากที่จะให้เราต้องมาหงุดหงิดใส่กันแบบนี้เนาะ อ่ะ เขาก็ยังย้ำมาแบบนี้นะคะว่า อืม คือตอนนี้เขาทำงานจริงๆค่ะ แล้วก็ค่อนข้างยุ่งมากๆด้วยนะคะ แต่คุณน่ะอยู่ในใจเขาเสมอค่ะ ขอพี่นางฟ้าหน่อยนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนแบบพี่นางฟ้าก็บอกเลยว่าให้คุณน่ะรักตัวเองให้มากๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ หลังจากที่เขาจัดการนะคะ บางสิ่งบางอย่างของเขาเรียบร้อยแล้วอะนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นความไม่สบายใจนะคะ ถ้าปล่อยไปได้ให้คุณปล่อยไปเนาะ แล้วก็พี่นางฟ้านะคะ ก็บอกอีกว่ามองความรักในมุมมองที่ต่างออกไปนะคะ แล้วก็ปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขานะคะ ช่วงนี้นะมันก็เป็นช่วงเวลาของการห่างกันเนาะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอะค่ะ คิดถึงกันอยู่แล้วก็คิดถึงกันมากๆค่ะ แล้วคุณกับเขาก็จะได้กลับมาพบกันในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่นางฟ้าก็ย้ำเลยว่ามันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยกับความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ตัวของเขาเองก็คือไปทำตามหน้าที่ของเขาอะนะคะ ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบสอง ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันที่สามสิบนะคะ ราศีตุลหรือคนที่เกิดวันที่เจ็ดค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็มี สี่สิบสี่ สิบสี่ เจ็ดสิบหก สามสิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะคะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ